สวัสดีครับ ผม Padvee สอน SEO และ WordPress นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีเชื่อมเว็บของเราเข้ากับ Google Analytics แล้วก็ Google Search Console นะครับ หมายความว่าเมื่อพวกเราเนี่ยทำเว็บกันเสร็จแล้ว เราต้องวัดผลเว็บของเราได้ว่าเว็บที่เราสร้างไว้มีคนเข้ามาเยี่ยมชมเว็บเราเนี่ยกี่คน เป็นผู้หญิงผู้ชายมาจากประเทศไหน หรือว่าค้นหาด้วยคำอะไรใน Google แล้วเจอเว็บเรานะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาข้อมูลเหล่านี้ เอามาวิเคราะห์ แล้วก็เอามาปรับปรุงพัฒนาเว็บไซต์ของเราให้ดียิ่งขึ้นต่อไป นะครับ คราวนี้เครื่องมือวัดผลบน Google เนี่ยจะมีอยู่ 2 ประเภท เครื่องมือประเภทแรกก็คือเรียกว่า Google Analytics นะครับ Google Analytics ก็คือเขาจะวัดสถิติทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คน เยี่ยมชมเว็บไซต์เรานะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมก็ไปหน้า Google Analytics นะครับ เขาจะแสดงเลยบอกว่าตอนนี้ที่เว็บ Padvee Web School เนี่ยมีคนเข้าชมอยู่ 3 คน 3 คนนี้มาจากหน้าไหนเห็นไหมครับ นอกจากนี้นะครับเราสามารถแกะต่อครับเห็นไหมดูภาพรวมของผู้ชม บอกว่าภายใน 1 สัปดาห์นะครับตั้งแต่ 4 มีนาคมถึง 10 มีนาคม มีผู้ใช้นะครับหรือผู้ชมเข้าเว็บผมประมาณ 6,800 คนเหล่านี้นะครับเดินเข้าจากเว็บไหนครับเดินเข้า คนเหล่านี้มาจากจังหวัดไหนผู้หญิงผู้ชายเห็นไหมครับสถิติละเอียดยิบเลยเห็นไหมครับภาพรวม นะครับบอกว่านี่เป็น ผู้ชายผู้หญิงนะครับแล้วก็นี่ช่วงอายุเท่าไหร่นะครับแล้วก็ข้อมูลพวกนี้แหละเอาไปปรับปรุงเว็บของเรานะครับ นอกจากนี้ ยังเช็คอีกว่าคนเข้าเว็บเรามาจากช่องทางไหนบ้างนะครับเราก็ไปที่การกระทำนะครับ เข้าชมทั้งหมด Channel นะครับ นี่เขาบอกว่าคนเข้าเว็บผมจาก Organic Search ก็คือการพิมพ์คำลงไปใน Google ตรงๆ 5,600 คนเปิดเว็บผมตรงๆเลย 600 มาจากโซเชียลเช่น Facebook YouTube 300 มาจากเว็บอื่นๆที่อ้างอิงถึงเว็บผม 100 แล้วก็มาจากการที่ผมลงโฆษณา 52 จะสังเกตว่าโอ้โหสถิติละเอียดยิบเลย คราวนี้เรื่องของการดูข้อมูลเนี่ยผมคงไม่ได้อธิบายรายละเอียดนะครับ เอาไว้โอกาสต่อไปนะครับ อันนี้คือตัวอย่างข้อมูลที่เราได้รับจาก Google Analytics คราวนี้เรามาดูทางฝั่งที่เรียกว่า Google Search Console นะครับ Google Search Console เนี่ยจะเก็บสถิติแตกต่างจาก Google Analytics ก็คือ Google Search Console เนี่ยจะเก็บสถิติเฉพาะคนที่ เปิดนะครับ เว็บไซต์ Google นะครับแล้วพิมพ์นะครับคำค้นหาลงไปอย่างเช่นผมพิมพ์คำว่าสอน SEO นะครับ นี่ครับ แบบนี้เราเรียกว่า Organic Search Google Search Console จะวัดเฉพาะคนที่เข้า Google แล้วพิมพ์คำบางอย่างลงไปเท่านั้นนะครับ คราวนี้พอเราเข้า Search Console เสร็จปุ๊บนะครับจะมีภาพรวมเราสามารถดูว่าคนเข้าเว็บเราจากการค้นหาแบบธรรมชาติเนี่ยเดือนหนึ่งกี่คนนะเราสามารถเลือกได้นะครับผมเลือกเป็น28 วัน ใช่ นะครับบอกว่าตอนนี้เว็บ Padvee Web School เนี่ยภายใน 1 เดือนเนี่ยมีคนเดินเข้าเว็บผมเนี่ยจากการค้นหาบน Google เนี่ย 26,000 เราสามารถเช็คต่อได้ว่า 26,000 คนเนี่ยพิมพ์คำว่าอะไรบ้างนะครับด้วยการนะครับเลือกผลการค้นหาเลือก กำหนดวันนะครับเอาสัก1 เดือนพอแล้วก็เลื่อนดูข้างล่างครับบอกว่าคนพิมพ์เข้าไปใน Google คำว่า WordPress แล้วเดินเข้าเว็บผม290 คน WordPress สอน151 คน นอกจากนี้ Google Search Console เนี่ยยังบอกด้วยว่าแต่ละ keyword ของเราเนี่ยอยู่ ranking ที่เท่าไหร่ หรืออยู่อันดับที่เท่าไหร่บนหน้าแรก Google นะครับ WordPress สอนผมอยู่อันดับ2นะครับ Uber Suggest ผมอยู่อันดับ4นะครับ เช่นเดียวกันวิธีการใช้งาน Google Search Console แบบละเอียด เดี๋ยวผมขอเอาไว้เป็นโอกาสหน้าจะมาแนะนำให้พวกเราได้เรียนรู้กันนะครับ อันนี้พวกเรา เริ่มเห็นถึงความแตกต่างแล้วระหว่าง Google Analytics และ Google Search Console คราวนี้เราจะเอาเว็บเราเนี่ยไปเชื่อมต่อกับ Google Analytics และ Search Console ได้อย่างไร เรามาดูกันเลยครับ นะครับ ให้เราเปิด Google นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับคำว่า Google Analytics นะครับ แล้วก็ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับผม รอสักครู่นะ คราวนี้เนื่องจากว่าเว็บผมเนี่ยเคยเชื่อมต่อกับ Google Analytics ไว้แล้ว คราวนี้ถ้าใครเนี่ยเพิ่งเคยเข้าครั้งแรก เราจะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้ทุกท่านนะครับคลิกคำว่า Start for free แต่อย่างเว็บผมเนี่ยเราเรียกว่าเคยเชื่อมไว้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราคลิกที่คำว่าผู้ดูแลระบบนะครับ แล้วก็สร้าง property อันนี้คือกรณีที่เว็บบางคนที่เคยเชื่อมบางเว็บไว้แล้ว แต่ถ้าใครที่ไม่เคยเชื่อมเลยเนี่ย หลังจากเรากดคำว่า start for free มันจะดีดมาที่หน้าอันนี้นะครับ ก็เรากำลังเชื่อมเว็บไซต์ ก็ให้ทุกท่านนะครับ คลิกเว็บไซต์ แล้วก็เลื่อนลงมาครับนะครับ แล้วก็คลิกต่อไป นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์เราเข้าไปครับ ก็พิมพ์นะครับ คราวนี้ให้เราไปเอานะครับ URL โดเมนเว็บไซต์ของเรามาใส่นะครับ ผมก็ไปที่เว็บเรานะครับ Copy นะครับ URL แล้วก็เอามาใส่ นะครับ ก็ดูให้ดีนะครับ บอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องใส่ HTTPS นะครับ เพราะว่าเขาเตรียมให้เราแล้ว เราก็เลือกก่อนนะครับ เป็น HTTPS แล้วก็ลบ ตรงนี้ ด้านหน้าชื่อโดเมนออกไปนะครับเรียบร้อยคราวนี้ เราก็เลือกธุรกิจที่ใกล้เคียงกับของเรานะครับผมก็เลือกงานและการศึกษา แล้วก็เลือกขอบเขตของประเทศนะครับเวลา time zone เราก็เลือกเป็นไทยเราอาจจะใช้การพิมพ์ค้นหาไปเลยก็ได้ นะครับเสร็จปุ๊บเราก็สร้างครับ นี่ครับ นะครับระบบก็จะสร้างนะครับโค้ดติดตามนะครับเราต้องเอาโค้ดอันนี้แหละไปฝังไว้ที่เว็บของเรานะครับก็ให้ทุกท่านนะครับ Copy โค้ดนี้เก็บไว้ก่อนนะครับคราวนี้ พวกเราก็กลับไปที่หน้าเว็บของเราเองนะครับเข้าหลังบ้านนะครับ โดยธรรมชาตินะครับถ้าพวกเราใช้ธีมที่เรียกว่าธีมเสียเงินนะครับเขาจะเตรียมช่องที่เอาไว้ใส่โค้ดต่างๆเหล่านี้เอาไว้ให้เราแล้วอย่างเช่นตอนนี้ผมใช้ธีม Flatsome นะครับที่ตัวธีม Flatsome นะครับเห็นไหมครับให้เราคลิก Flatsome Advanced แล้วก็ Global Setting นะครับ ทางธีม Flatsome เนี่ยเขาได้เตรียมช่องนะครับที่เราเอาไว้วางโค้ดจาก Google หรือ Facebook เรียกว่าช่อง Header นะครับเอาไว้แล้วคราวนี้ถ้าธีมของคนอื่น หรือธีมที่ท่านใช้อาจจะเป็นธีมฟรีแล้วยังไม่มีช่องอันนี้เราอาจจะต้องใช้ปลั๊กอินช่วยเดี๋ยวใช้ปลั๊กอินอะไรเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเนื่องจากว่าธีมผมมีผมก็เอาโค้ดอันนี้จาก Google วางลงไปได้เลยนะครับ นะครับพอวางเสร็จปุ๊บเราก็ Save All Change ครับ แต่ถ้าธีมของพวกเราไม่มีช่องนี้เตรียมมาให้เราต้องใช้ปลั๊กอินช่วยนะครับผมมีปลั๊กอินแนะนำครับ กรณีที่เว็บของคุณไม่มีปลั๊กอินนี้ก็ไปที่ปลั๊กอินครับแล้วก็ add new ครับ ให้เรา search เลยครับปลั๊กอินชื่อว่านี้ครับ insert header กับ footer นะครับเราก็วางไปเลย นะครับ ก็คือโค้ดจาก Google เนี่ยเราต้องวางไว้ที่ช่อง header นะครับ เจอตัวนี้แล้วก็ install แล้วก็ activate ให้เรียบร้อยนะครับเช่นเดิมเมื่อคุณใส่ปลั๊กอินอะไรลงไปปลั๊กอินจะกลายร่างเป็นที่เมนูด้านข้าง เราก็ต้องตามหาถ้าเขาไม่เป็นเมนูหลักก็อาจจะเป็นเมนูย่อยที่ตัวอื่นผมก็ตามหา นี่ครับที่ setting นี่เจอแล้วเห็นไหมครับ insert header and footer code analytics ต้องเอามาวางที่ช่อง header เสมอนะครับแล้วก็วางโค้ดนั้นลงไปวางผิดนะครับ ก็กลับไปที่ Google วางโค้ดอันนั้นลงไป นะครับ แต่ตรงนี้ผมไม่ได้เซฟนะครับเพราะผมวางตรงๆจากธีมไปแล้วอันนี้ผมแค่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้หลังจากเราเอาไปวางไว้ที่ธีมเสร็จแล้วเราต้องลองนะครับเห็นครับผมวางเสร็จแล้วไปเช็คนะครับที่ Google ว่ามันพร้อมใช้งานแล้วหรือยังนะครับเราก็วิธีการเช็คนะครับให้เราไปที่ Real Time ภาพรวมครับ ถ้าโค้ดที่เราฝังไปถูกต้องเนี่ย ตัวเลขเนี้ยมันต้องวิ่ง คราวนี้เราเพิ่งฝังไปรอสักครู่นะครับ ผมจะเปิดเว็บตัวเองผ่านมือถือนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้น ถ้าเราทำถูกมันต้องวัด real time เลย ผมก็ลองไปเปิดเว็บตัวเองนะครับที่มือถือทีนี้จำนวนผู้ใช้งานหรือ traffic เนี่ย Google เขาไม่ได้วัดตามบุคคลนะครับ Google เขาวัดตาม device นะครับผมลอง refresh ตอนนี้ผมเปิดที่มือถือ 1 เครื่องนี่ครับเห็นไหมครับ ถ้าตัวเลข real time มีการเคลื่อนไหว เพราะว่าผมเปิดเว็บของตัวเองที่มือถืองั้นแปลว่าโค้ดที่เราฝังไปเนี่ยทำงานแล้วนะครับ ที่เหลือก็รอเวลา Google มาเก็บข้อมูล การเชื่อมต่อ Google Analytics ถือว่ามีเพียงเท่านี้ครับผม คราวนี้เราจะมาลองเชื่อมต่อกับ Google Search Console ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ผมขอปิดทาง Google Analytics ก่อน ก็เช่นเดิมครับ เราเข้านะครับ เปิดเบราว์เซอร์นะครับ เข้าเว็บ Google พิมพ์คำว่า Google Search Console เข้าไปครับ ก็เจอผลการค้นหานี้อันแรกเลย คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็เริ่มต้นใช้งาน ถ้าใครเจอหน้าตาแบบนี้แสดงว่าท่านเนี่ยเคยเชื่อมเว็บกับ Google Search Console แล้ว แต่ถ้าใครมาครั้งแรกนะครับ จะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ ผมก็เพิ่ม property นี่จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรานะครับนำนะครับออกไปหน้าบ้านนะครับ ไปเอาชื่อ URL เว็บไซต์ตัวเอง เอามาใส่ช่องฝั่งขวามือนะครับ แล้วก็คลิกดำเนินการต่อ แล้วก็รอสักครู่ครับ คราวนี้แค่นี้เองครับ ถ้ามีเส้นสีเขียวขึ้น แปลว่า Google Search Console เชื่อมโยงกับเว็บเราแล้ว คราวนี้เขาเชื่อมโยงได้กับเว็บเราได้ไงก็คือ เขาเชื่อมโยงผ่านจาก Google Analytics ที่เราติดตั้งไว้ตอนแรกนั่นเอง งั้นหมายความว่าถ้าเราติดตั้ง Google Analytics ก่อน แล้วมาติดตั้ง Google Search Console ทีหลัง ระบบจะเชื่อมโยงกันเองอัตโนมัติ แบบนี้ถือว่าสมบูรณ์แล้ว เราก็ไปที่ Property ครับ คราวนี้สถิติจาก Google Search Console เนี่ยเขาจะไม่ใช่สถิติที่ real time มันจะเป็นสถิติที่เป็นค่าเฉลี่ย อย่างนั้นคุณต้องรอเวลาสัก 3-5 วัน ถึงจะเห็นสถิติถึงจะโผล่ขึ้นมานะครับ อดใจรอสักครู่ พอเวลาผ่านไปสัก 3-5 วันอ่ะสมมุติผมไปดูเว็บผมอันอื่นนะครับ ก็จะมีสถิติขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเราค่อยเอาสถิติเหล่านี้แหละ เอามาวิเคราะห์ เอามาวางแผนทำคอนเทนต์ หรือปรับปรุงเว็บของเราให้ดีขึ้นนะครับสำหรับขั้นตอนการเชื่อม Google Analytics แล้วก็ Search Console ผมขอจบไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะมาแนะนำความรู้หรือเทคนิคเกี่ยวกับ WordPress และ SEO กันอีกที วันนี้ขอบคุณมากครับผม